สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงก์ยี่สิบบาท พระที่นั่งอนันตนาคราชให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เรือพระที่นั่งพระอนันตนาคราช พระอนันตนาคราช ของรัชกาลที่ เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ของรัชกาลที่เก้า แบงก์เก่าแบงก์แก่ แบงก์เก่าแบงก์ สะสม อันนี้ก็ของแท้เดะ แต่ว่าแบงก์เก่าแล้วล่ะพี่น้อง แบงก์เก่าแล้ว เพราะว่าผ่านการใช้งานแล้วเนาะแบงก์นี้ เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง เพราะว่าเป็นเรืออนันต์ อนันตนาคราชเนาะพี่น้อง เรืออนันตนาคราช ลิ้นก็บ่ค่อยไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คันเรืออีกแบบหนึ่งเขาเจ้าเอิ้นเรือหงส์เนาะ แต่ว่าเรือแบบนี้ อั่น เขาเจ้าเอิ้นเรืออนันตนาคราช มันสิเป็นจั่งซั้นเดะพี่น้อง ลิ้นก็แข็งแข็งบ่ค่อยไปนำปานใด ลิ้นป้าเดือนแข็ง เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ อันนี้แบบสิบเอ็ดเด้อพี่น้อง แบบสิบเอ็ด อันนี้ผลิตในประเทศไทยเราเนาะ แบบสิบเอ็ด ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกไลก์ทุกแชร์เด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงซุคนทั้งครอบครัว สงกรานต์ปีใหม่ไทยคันผู้ใดเดินทางก็ปลอดภัยเด้อพี่น้อง โชคดีมีชัยปลอดภัยซุผู้ซุคน มีความสุขความเจริญเฮงเฮงปังปังรวยรวย เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนแหน่เด้อพี่น้องฝากบ้านป้าเดือนสอง Duangduean สี่สิบเก้า สี่คันหามสามก้อนเสาก้าวหน้าก้าวหลัง ให้มีแต่ความสุข ยิ่ง ย่อๆยิ่งๆขึ้นไปข้างหน้าเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน แบงก์นี้ป้าเดือนก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เก่าแล้วล่ะผ่านการใช้งานแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนเอาใส่ พลาสติกไว้ เพราะว่าย้านมัน อันนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเก่าแล้ว คันเราบ่ห่อหุ้มไว้จั่งซี้ก็ สิพังซะดอก ก็เลยเอาเก็บไว้ รักษาไว้บ่ให้เขาได้อันนั้น ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กดไลก์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจ